ครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูไผ่ปักกิ่งนะครับ กิ่งที่เราตอนเอาไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะครับนี่ วันนี้วันที่แปดนะครับออกรากเห็นไหมครับออกรากเยอะเลย แต่ยังไม่มีเวลาตัดออกมาชำนะครับนี่เห็นไหมครับ ไผ่ปักกิ่งครับผม ให้หน่อเยอะหน่อดกนะครับอ่านดูนะครับ นี่เห็นไหมครับหน่อเขาดกเยอะมากนะครับ ไล่มาเรื่อยครับผมนี่นะครับหน่อดก หน่อใหญ่นะครับ เห็นไหมครับนี่ มาดูหน่อฝั่งนี้ครับนี่พระเอกของเรานะครับ นี่ อันนี้จะเอาไว้เลี้ยงนะครับ ให้เป็นลำไว้เลี้ยง หน่อเลี้ยงกรต่อไปนี่ครับ ลำใหญ่มากนะครับ นี่น่าปลูกนะครับผมไผ่พันธุ์นี้ไม่มีหนามด้วยครับ นะครับไม่มีหนามนะครับลำใหญ่ไม่มีหนามหน่อก็ใหญ่หน่อดกด้วยครับ อ่ะนะครับ จะลองลองขยายพันธุ์ไว้อีกสัก หน่อยหนึ่งนะครับผม